ไปไปยิงทางไป
ไอ้เอสเอฟเลย
สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบวางระเบิดทำลายให้
กด กดอะไรเปลี่ยนไอ้นั่นน่ะ
กดเอฟหนึ่ง
สิ้นซาก
เอฟ สอง อ่ะมันจะเลือกของ ต้องรอให้ตายก่อนนะ
ระวังระเบิด โหลดกระสุน
กาลาก้อนอย่าเพิ่งไปนะกาลาก้อนอย่าเพิ่งไป
กันด้วย ระเบิดวางระเบิดไปแล้ว
นี่ไงบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งไป ถอยเลยเบียร์เบียร์ถอยเลยถอยเลยทางนี้บุกไม่ได้ไปบุกล่างดีกว่า
เยอะเหรอ เข้ากลางดีกว่า
ระเบิดแล้วยัดระเบิดแล้ว
เฮ้ยเชื่อกูด้วย
เบียร์
กันด้วย
เบียร์หลังมาหลังมาฐานแดง
ยัดระเบิดแล้ว
ฐานแดงหลัง
ผ่านไปหนึ่ง
หลังเข้าหลังหลังออกขวาไว้
ขายเสื้อผ้านะ เลือก
ใช่ ทำให้ตัว
ออกขวาไปอ่ะจะเจอตัวนึง อ้าวไอ้เหี้ยปลาแฝดใส่ตัวเองไอ้โทษใครไม่ได้นะ ปลาแฝดใส่ตัวเองไอ้นี่โทษใครไม่ได้นะ
เจ็บจี๊ดเลยสัตว์
ปลาแฝดใส่ตัวเองไอ้เหี้ย
เย็ดไหม กูสาเกือบหล่อเก็บห้า
เมื่อกี้เบียร์ใช้อะไร เอช เค ป่ะ